เจอแม่งอีกแล้วสัตว์
พาเรา
มึงเจอกูได้ไงเนี่ย
เรามาอาบน้ำที่นี่อ่ะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปด้วยกันมึงเจอกูแล้วเดี๋ยวมึงไปด้วยกันเลย
โอเค
โอเคเพื่อน
พาเราไปอันนี้ได้ไหม
ไม่แต่เมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจทิ้งมึงนะเว้ยเพื่อนแต่ว่ากูมีธุระ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไง
เราเข้าใจ
กูจริงเออ แต่ทรงมึงทิ้งกูจัดเลยทรงมึงอ่ะ
ทำไมเดิน ไม่เป็นไรกันนะ
เอ้ยโอ้โหจะรีบไปไหนครับเนี่ยคุณ คุณจะไปไหนครับคุณ
แม่
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับคุยก่อนครับ คุณจะวิ่งหนีทำไมครับคุณกลัวอะไรผมเนี่ย
ว่าไงครับ
เออ
วิ่งเล่นออกกำลังกายครับ
อ๋อ
ใช่ครับใส่ชุดออกกำลังกายอ่ะ
ไหนครับสัญญาเราอ่ะ
สัญญาเลยครับ
เอ้าก็พูดไว้วันอาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อันนี้ พี่มิดไม่อยู่นะครับ
เอ้าแล้วพี่มิไม่อยู่แล้วทำไมครับ
ต้องฟังคำสั่งบอยครับ
ก็เขาบอกให้ทำแล้วไม่ใช่หรอ
เขาบอกให้ทำอะไรนะครับ
เขาบอกให้แปรงฟันครับ เอ้า
เขาเลิกแปรงฟันอะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่รถนี่แหละรถนี่แหละ
ไม่นะคุณเลิกแปรงฟันแล้วคุณแค่บอกเองครับคุณจะเป็นอะไร คุณเลิกแปรงฟันแล้วคุณก็บอกกันตรงๆสิคุณจะวิ่งหนีทำไมอ่ะ แอะแอะแอะอะไรแอะอะไรครับเนี่ยแอะอะไรครับ โอ้ จะวิ่งหนีไปไหนครับอยู่คุยกันก่อนครับโอ้ยเอาคุยสองคนก็ได้คุยสองคนก็ได้ไม่มีใครรู้ละ จะวิ่งหนีไปไหนครับ
แต่ว่าต้องรอพี่มิดมาก่อนครับ คนเดียวที่ฟังได้ฟังคำสั่งคือฟังพี่มิดครับพี่มิดบอก
อ๋อ
ห้ามฟังคำสั่งคนอื่นครับ
อ๋อ คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ครับบาย
ฮะ ชื่อใช่ครับบาย
976
โอ้โหตู้เงินสดอยู่นู่นครับตู้เงินสดอยู่นู่นนะ
โอ้ยผมไม่ได้พกบัตรเลยช่วงนี้ เอาเป็นว่าผมมีM100ให้แบ่งกันกินไหม
โอ้ยโอ้ยใจเย็นหน่อยใจ
แปลกแล้วบางพกM100 กลัวบางพกM100ก็ใบชัวร์
ห้ามบอกนะบัง
ไม่รู้ว่าเขาเขินหรือเปล่า ไม่เขินหรอกมั้ง
แล้วนายเป็นไรเหรอเพื่อน นายเดินท่านั้นทำไมอ่ะ
เหน็บแดกกันไอ้เฮียดูคุยมึงทั้งวันเนี่ยไอสัตว์ไม่ได้ไปไหนเลย
ว่านายแบบอันนี้ไงเป็น